สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อหัวอาหารปลามาตะบันหกสี เลยมาเกี่ยเบิ่งมันกินบ่ซะเด้ซื้อมาปล่อยแต่มื้อพุ่น
หลายมื้อแล้วบ่นะ
หลายมื้อแล้ว ลืมซื้อไหมครับ ตอนมาตะตอนเลิกงานก็ลืมซื้อเลยมอไซค์ไปซื้อ กินให้บ่บุ
คุณดิยากๆอยู่พุ่นกำลัง
นี่พอพอ
คุณนะ อยู่ใต้นั่นนะ
มันก็กินให้อยู่เด้อครับ มันแฮงพันได้ลึง อืม
พอแล้วการ์ตูนเดี๋ยว
พอแล้วตุน
เดี๋ยวมันก็อันนั่น
พอพอพอ
หลายแล้วเออเดี๋ยวมันสิมากินเอง
อืม
เพราะมันสองมื้อแล้วเนาะบ่ได้
อันหนึ่งอันหนึ่ง
ตัดหญ้าก็แล้วหมดแล้วล่ะครับมัน
อันหนึ่งจ้ะ
พอแล้ว
บ่ร่อนปานใดดอก มัน เราตัดบ่ได้เนาะ อันทุ่มอยู่ข้างกำแพงแหมมันมีต้นไม้เพิ่น อืม
เดี๋ยวเราเบิ่งมันก่อน
มันสิตกเด้
ตายเนาะ พุ่นมันกำลังรู้จัก
นี่โอ้นอนข้าวเดียวหนึ่ง นอนมามรถ พาไปหกสีนำ พุ่นบอนบุ้มมาหนึ่ง นี่ครับ
มันกำลังรู้จัก
มันกำลังหูจักมาหากินนะครับ มันหัวกระเพาะหัวอาหาร ว่าหันมาก็หากินพืชกินหญ้าอยู่นี่แหละครับ
การ์ตูนที่ตกเด้ย่างไปหั่น
อืม
อย่าจับเกียร์พ่ออยู่
เพิ่นเปิดเพิ่นปลูกม่วงก็ได้หมากแล้วนะครับพุ่น
ว้ายมดแดง
สองสองหมาก นี่
เอามดแดง ที่เป็นมดอันนี้
ตัดออกแล้วมันก็เปลี่ยนเลยล่ะครับพุ่น
มันบ่กัด
ตัดออกแล้วก็ส่งเปลี่ยนขึ้นหลายครับพุ่น เห็นบ่เป็นตะเบิงกว่าเก่าว่าหันนี่ป่าหก นี่ พุ่นจักมีปลาอิหยังแหน่บ่อนบักแห้งก็มีพุ่น ปลาเฮาบัดนี้ ไปเมียบัดนี้การ์ตูน พากันกลับแล้วนะครับบัดนี้ อืมน้ำตกอะ ตัดหญ้าแล้วก็ส่งเป็นตะเบิงอยู่ครับรื้อของลง
กินบ้ามบ้าม
เลื่อนเคี่ยนั้นลงมือน่ะ
อืมอืม เหมือนมันกำลังรู้จักกิน
ปุ่นปุ่น ปุ่นมันกินอยู่เด้อครับนี่บ่อนบุ้มบุ้มอยู่ อืม
อืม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 
อยากลงติเกือบหัวก็เห็น
เปลี่ยนอันนี้เอาไปเลย
แม่ขึ้นไปยัง
โอ้คุณนายขึ้นไปแล้วโอ้ยไอ้ขึ้นไป
อืมตูนขึ้นไปเทิงพุ่นแล้ว
พูดน่ะพูดน่ะ พูดเต้นอยู่
พุ่นเตียนอยู่เทิงพุ่น
มันก็ตื่นเต้นเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม
เห็นไอ้
อืมหาวไอ้น้อยๆนี่หาวเห็นไอ้เตียน
เออเออขึ้นบ่ได้มันสิตกนะ
ที่ตก
พูด หึหึพูด
เกียงกันยังขึ้นไป
เออพอแล้วพอแล้วเออหมดแดง
เออ ไปไป
ไปวงอื่น
บ่
พอแล้วไป
ตอนนี้ก็ ในเวลาแล้วเด้อครับก็สิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วครับบัดนี้ อุ่นข้าวกันครับ
โอ้ตัวผู้ใด
โอ้มื้อนี้สิหุงข้าวกับผัดปลาหมึกกินนะครับมื้อนี้
ผู้ใดนั่นเอารถเข้ามาว่า
เพิ่นเขาเจ้ามาเอาหญ้าติ
ยาติ แต่หมู่บ้านผู้ใด
อืม ไปครับกำลังกลับตอนนี้ หม้องนี้ก็เป็นหม้องนอนเพิ่นมาอยู่แต่กี้นะครับมาเฝ้า ดูแลอยู่นี่ตอนนี้เพิ่นก็กลับบ้านเพิ่นแล้ว งานบ่มีช่วงหนึ่งเพิ่นเลยกลับครับอยู่ งานบ่มีเป็น เพิ่นกลับ จักเพิ่นสิมาอีกบ่บุนี่ ไปเฮา มา มาเอาเด้อครับ คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ